สตาร์ทไว้ สามสิบ นาทีนะครับ เช็คด้วยเซ็นเซอร์เลเซอร์นะฮะ ดูว่า จะได้กี่องศา สี่สิบเก้าห้าสิบนะครับ ไฟติดนะครับ แต่ว่าขึ้นเฉพาะความร้อนนะครับ สามสิบ นาทีความร้อนปกตินะครับ ประมาณนี้ เราฟังเสียงเครื่องกันหน่อย เสียงเครื่องประมาณนี้นะครับ โอเค ก่อนเช็ดนะ ก่อนเช็ด ไม่ได้เบิ้ลนะครับ สวิตช์ไฟแต่งนะครับ ฝาถัง ซี เอ็น ซี ปั๊มแบมโบ้ ตู้ปลานะครับ ชุดแบมโบ้ซ้ายขวา จานหน้าทานตะวัน แบมโบ้ทานตะวันนะครับ จานหลังชุดทานตะวัน ท่อ ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับ เกียร์โยง ดี เค ที คาบู NPRO เสื้อหนึ่งเจ็ด วาล์วปกตินะครับ ชุดสี ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไม่ได้เช็ดนะครับ ถ่ายคลิปไปดูก่อน ความเงาผมให้ เก้าสิบ เลย ครับ โอเค ชุดเบรกเป็นงานเทียบนะ โอเค ใครชอบ แนว รถหนักชุดสีเต็มนะครับ มาแล้วครับผม ขอบคุณครับ